สวัสดีครับ
ขึ้นไป
โอ้ สวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับ เดี๋ยวถึกสูบแล้วนะ
เอาสูบพังแล้วมั้งนั่นน่ะ โอ้โอ้ตอนนั้นตะตุงสอนลูกชายครับนะครับ โอ้ ไหนปลา
ปลาเอาไปกินหมดแล้ว
โอ้ นี่ก็ จะเริ่มเปิดฤดูกาลแล้วครับ
เอ้าช่างเตี้ย มาจากไหน
มาจากบ้าน วันนี้ดินหายากนะครับนี่ ต้องลงทุนกันหน่อยครับ สูบน้ำ บ่อเก่าขุดลงไปอีก นี่ ใช้ดีนะครับ ใช้ดีเลยใช่ไหม
ฮะ
ใช้ดีเลยใช่ไหม
ไหน
ใช้ดีเลยใช่ไหม
สุดจัดเลย สุดจัดปลัดบอก น้ำมัน200ไม่ถึง
อืม
หมดน้ำมันไม่ถึง200
อืม
โอ้ยนี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นนะ บ่ต้องพุดลึก โอ้ยขึ้น ประมาณนั่นแหละโอ้ยแม่ นี่นะโอ้ยกบ
โอ้ยกบ
พอเนี่ย พอ
เอาเล่นตักอย่างงี้เอาเลยนะ
ฮะ
ตักอย่างงี้เลยนะ
ครับเพราะว่ามันมาไม่ถึง แต่น้ำมันลึกกว่า กลับกล้องนะครับ
อ๋อฝั่งนู้นลึกก่อนนะครับบ่อนู้น คนเลยจะไป สูบมาไม่ได้ต้องเอาไมโครตักเอาครับ ตักเอาแล้วก็ตอนนี้ส่งต่อ
เอ้าสวัสดีครับช่างเตี้ย
อ๋อสวัสดีครับ โอ้
ทำไมตาเขียวๆงั้นน่ะ
เอ้าทำรถมา
ฮะ
<laughs> ทำรถมือเปื้อนเลยไปสเบสถูก
โอ้ นึกว่าโดนเมียต่อย
โอ้ เมียไหนจะกล้าต่อยผมขนาดนั้นอย่า
จริงบอ นี่ครับชอช่างเตี้ยครับฝากติดตามชอช่างเตี้ยด้วย เข้าไปให้กำลังใจชอช่างเตี้ยหนะครับ
<laughs>
อ๋อทำคลิปมาหลายเดือนแล้วก็ผู้ติดตามยังไม่ค่อยขึ้นเนาะ
อืม ครับไม่ขึ้นเลยครับ
โอ้ฝาก FC เนาะ
ใช่ครับ
ให้ไปติดตามครับให้ไปช่วย
ใช่ใช่ใช่พูดถูกครับพูดถูก
เอ้าเอาโอ้ เรื่องใครวะ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ โอ้ยเก่งเดี๋ยวว่าหมอนี่ไหม
<laughs>
เฮ้ยกลัวไหม เก่งเก่ง โอ้เฮ้ยไม่ต้องจ้างคนขับหรอกวะ ฮะ ไม่ต้องหาคนขับหรอก ได้แล้วบอก เออได้แล้ว
นี่ครับ คุณมิมก็มาเทรนงานให้แซมนะครับ ไปไปมาในแซมวิ่งก็ น่าจะเป็นตัวหลัก ได้ขับ แมคโครไปแหละ ดูไปแล้วเพราะ คนเก่าๆก็ ที่เคยขับก็ไม่เห็นหน้าแล้ว ยี โอ้ขับนิ่มๆ นิ่มเหมือนรถเก๋งบ่
เออ นี่รถเก๋งอ่ะ
โอ้มันจะหมดมาง่ายไหม งานเยอะแยะเลยครับ
งานเยอะแยะมาทำไมขี้เกียจ
ว่าจะมาจับปลาไม่เห็นเอาปลาไปให้กินเลย อู้
รับเลยเนาะ
เอาสูบอันนี้ไปวะโน
ฮะ
มันจะล้นตรงนี้เลยนะ
ไอ้เหี้ยซื้อมา หนีเลยหนีเลย
นี่ ปาตุงจะสูบอันนี้ต่อครับ จะมาดู การทำงานของอันนี้ต่อ โอ้ มาเร็วไปเร็วเลยปุ๊บปั๊บ
นี่ครับเราสูบขึ้นเลย ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็สูบขึ้นต่อ เฮ้ยใส่ถุงมือเลยเหรอ ฮะ โอ้
นี่นะ
นี่ไง พูดมาแห้งนะ โอ้ย เลย อยากเราทำแบบนี้ โอ้ย บอกคนได้ง่ายเนาะ
ร้อน
ตักเอาดินนั่นแหละตักดินมาใส่เนี่ยดินนั่นน่ะ เฮ้ย มาว่างเลยละ แตะเลย วางแห้งๆ
ย้อย นี่แต่เป็นแต่โจยไม่เหลือแล้วนี่
ไม่เหลือ
ได้วิ่งกันแล้วถ้าเป็นหัวหน้าโจยเนี่ย ขี้โคลนแบบนี้ ก็น่าจะอีกสัก พรุ่งนี้น่าจะได้ขุด ได้เริ่มลอกนะครับ น้ำไม่ใช่น้อยๆ นะครับ ตัดลงสูบจนแห้ง เพื่อที่จะขุดดินเอาไปขายนะครับ บ่อดินหายากทุกวันนะครับ จะขุดตามอำเภอใจเหมือนแต่ก่อนยากนะ ทุกวันนี้
พอ พอ พอ
นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ